ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ ชื่อ นิติธรรมเพชรกลดนะครับ ก็ เดี๋ยวแนะนำ คู่น้ำพระทัยด้วย
ชื่อกีพรเพชรกดค่ะ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็รับใช้พระเจ้าอยู่อยู่ที่พระสิริหัวหินนะครับ ผมเองเนี่ย ทำงานรับราชการนะครับ เป็นนิติกรระดับชำนาญการอยู่ที่สำ, สำนักงานในการ คุ้มครองสิทธิ์หัวหินนะครับ รู้จักพระเจ้าเนี่ยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ ประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็ วาด ตั้งเป้าหมายว่า จะมีชีวิตที่ ครบบริบูรณ์นะครับ เหมือน เหมือนในพระคัมภีร์นะครับ คือพระเจ้ามาเพื่อให้ชีวิตและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ แต่ว่าเชื่อพระเจ้าเดินมาหลายปีก็ เอ๊ะมันไม่ค่อยจะ จะชัดเจนเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันจะขาดตกบกพร่องอยู่หลายอย่างหลายประการนะครับ แล้วก็ผมก็มีเป้าหมายอยู่ในใน ในการที่มารู้จักพระเจ้านะครับ ก็คือ อยากจะมีครอบครัวที่ดี อยากจะมีคู่ ครอบครัวที่อบอุ่น มีภรรยาเนี่ย ก็ตั้งเป้าเลยนะครับว่า อธิษฐานขอกับพระเจ้าเลยว่าต้องเป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้าเท่านั้นนะครับ ก็หมายความว่าพอมาเป็นคริสเตียนเนี่ยอายุประมาณยี่สิบกว่าเนี่ย ก็อธิษฐานตลอดเลยครับ ขอคู่น้ำพระทัย <laughs> นะครับ แล้วก็คิดว่าคริสเตียนเนี่ยต้องมีมีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่ดี ต้องไม่ทะเลาะกัน ต้องอยู่กันอย่างมีความสุขเลยนะครับ แต่แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ พอแต่งงานปุ๊บเนี่ย มาใช้ชีวิตคู่นี่ มันมันไม่ได้ มัน ทะเลาะกันนะครับ <laughs> มีแต่คำว่าทะเลาะนะครับ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้ารู้ว่าเราสองคนเนี่ย จะแมทกันยังไงใช่ไหมครับ พอแต่งงานได้ มาสักปีหนึ่งก็เริ่มจะจะมีพยานออกมานะครับ ตัวเล็กๆทยอยออกมาทีละคน ตอนนี้มีมีลูกสองคนแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ ผมก็คิดอย่างเดียวนะครับว่า คือข้อพระคัมภีร์เรามาเชื่อพระเจ้านี่สำคัญที่สุดนะ ไม่นั้นครอบครัวก็ไปกันไม่ได้ ก็คือ คริสเตียนก็ต้องมีความรักใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ มันเป็นความรักอยู่บนสมองใช่ไหมครับ อยู่อยู่ที่สมองมากมากกว่า อะไรหลายๆอย่าง ก็คือมันไม่สามารถเกิดผลในทางปฏิบัติได้ จน ชีวิตคริสเตียนผมนี้มันมาถึงจุดที่ มันไปต่อไม่ได้แล้วครับ มันมันถึงทางตันแล้ว ไม่ไม่คิดว่ามันจะเจอคำตอบแล้ว ก็ไปพูดกับ ศิษยาภิบาลกับอาจารย์นะครับ ว่าขอขออนุญาตออกไป ข้างนอกก่อนนะครับ ขอ ขอไปดูที่อื่นก่อน <laughs> เพื่อว่าจะพบคำตอบนะครับตอนนั้นเนี่ยก็บอกกับภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ ก็ไปไป ไปอยู่ที่คริสตจักรเล็กๆแห่งหนึ่งเขาก็เป็นอนุชนอะไรเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนจน มาอยู่ที่หัวหินแล้วก็ได้พบ ไฟ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมารับไฟ ที่นครปฐม เมื่อประมาณปีกว่าๆนะครับ ตอนนั้น เดี๋ยวภรรยาผมก็จะแบ่งปันสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วก็พอมารับไฟปุ๊บเนี่ย ผมกับภรรยานะครับก็ฟังภรรยาผมเนี่ยเขาติดตามอาจารย์หมอก่อนนะครับแล้วก็ผม พอติดตามผมก็แอบฟังทุกวันเลยแล้วก็ผมก็มันเหมือนสัมผัสอะไรบางอย่างว่า มี การทรงสถิตของพระเจ้านะครับ พอมารับไฟปุ๊บปรากฏกับไฟผม รู้สึกโอ้โหแบบว่าเหมือนมันชีวิตมันเปลี่ยนนะครับเหมือนมีภรรยาใหม่เหมือนได้ฮันนีมูนใหม่ นะครับแล้วก็กลับไปก็ทะเลาะกันน้อยลงนะครับ พอทะเลาะกันน้อยลงแล้วก็รู้สึกพระเจ้า มาเป็นคำตอบนะครับเรื่องเอ่อเรื่องการเงินการทองนะพระเจ้าก็อวยพร นะครับหลังจากที่มามารับไฟพระเจ้าได้ได้ไม่นานนะครับพระเจ้าก็อวยพร เรื่องเอ่อการงานนะครับ พระเจ้าก็มาปกป้อง เรื่องงานหลายๆอย่างที่โดนคนอื่นรังแกเนี่ยพระเจ้าก็ปกป้องอย่างอัศจรรย์และพระเจ้าก็ให้ หัวหน้าเนี่ยโปรดปรานนะครับ ก็ประเมินให้นะครับเกินมาตรฐานนะครับ ที่ควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ ครอบครัวนะครับ ก็อบอุ่นลูกมีลูกก็ลูกก็ได้ฟังซีดีอะไรเขาก็ เติบโต ขึ้นคือรู้ พระเจ้าก็มา มาอวยพรในครอบครัวมีความรักความอบอุ่น ซึ่งพระสัญญาของพระเจ้า มันชัดเจนขึ้น แล้วก็ คำตอบ ตอนที่ผม เดินติดตามพระเจ้าแล้วผมรู้สึกว่ามันถึงทางตันผมพบคำตอบ ทุกคำถามที่อยู่ในใจผมพระเจ้าก็มีคำถามทั้งมีมีคำตอบทั้งหมดนะครับได้รับคำตอบเดินกับพระเจ้าแล้วไม่งงนะครับ จากเดิมนี่งงๆว่ามันคืออะไรนะครับแต่ตอนนี้ไม่งงนะครับแล้วก็รู้ว่าไฟของพระเจ้าเนี่ย เป็นจริงนะครับโดยผ่านการเจิมของท่านอาจารย์หมอ Varun และอาจารย์ดานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ มาผูกพันตัวกับคริสตจักร พระสิรินครปฐมโดยท่านอาจารย์เล็กอาจารย์มารีนานะครับก็ไปโบสถ์ประจำ จน ได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้ามา มาเปิดคริสตจักรที่หัวหินเพื่อเป็นพระพรกับคนที่ที่อำเภอหัวหินนะครับก็มีทีมงานร่วมกันรับใช้พระเจ้าตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าสิบกว่าท่านนะครับ ก็ ก็ขอบขอบคุณพระเจ้ามากนะครับสำหรับ พระพรของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าที่ เขียนไว้ในพระคัมภีร์ตามพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ย เป็นจริงนะครับเมื่อมาพบ พระสิริของพระเจ้ามาพบไฟของพระพระวิญญาณนะครับ ครับขอบคุณพระเจ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ภรรยาผมพูดอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ
อนุญาตนะคะ แบ่งปันเรื่องครอบครัวค่ะสิ่งหลักๆในชีวิตของของดิฉันนะคะตอนที่เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกอย่างหนึ่งคือ เรายังเหมือนตายทั้งเป็นในเรื่องครอบครัวค่ะเหมือนอย่างที่พี่แอนเล่าว่าเมื่อกี้แต่งงานแล้วคิดว่าครอบครัวจะมีความสุขแต่เราเป็นคริสเตียนเรามีคำถามกับพระเจ้าว่าพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าสัญญาคืออะไรแต่ตอนนี้ลูกรู้สึกลูกตายทั้งเป็นเขาถามว่าทุกอะไรนักหนานี่ไม่มีความสุขที่อยู่ด้วยกันเหรอบอกไม่ใช่มีความสุขที่ผ่านมาก็มีความสุขแต่เมื่อเรายังทะเลาะกันอ่ะมันเหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่เราเหมือนตายทั้งเป็นนะคะ ก็อันนี้ก่อนที่จะมารู้จักไฟของพระเจ้านะคะแล้วก็ จะพยายามถามพระเจ้าว่าอะไรที่ลูกยังขาดอะไรที่ลูกยังขาดตลอดเก้าปีที่ผ่านมาพระเจ้าอะไรที่ลูกยังขาดแล้วเมื่อวันหนึ่งที่ย้ายมาอยู่หัวหินเราได้มาที่นครปฐมแล้วมางานฟื้นฟูครั้งแรกของอาจารย์หมอมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเสียงที่เข้ามาในใจบอกว่าคำตอบเดียวที่ยังขาดคือเรื่องคือไฟของพระเจ้านี่แหละ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่น้องเมื่อตัดสินใจเปิดใจรับ รับไฟของพระเจ้าเปิดใจออกสิ่งต่างๆในครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้น รู้รู้เลยค่ะว่า คำตอบเดียวก็คือไฟของพระเจ้าค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะก่อนหน้าที่จะมารู้จักไฟของพระเจ้าพยายามทำทุกวิถีทางค่ะให้สามีมารักเราด้วยความที่เรามีเป้าหมายเดียวคืออยากให้ครอบครัวมีความสุขให้ลูกมีความสุข หาใน Google ทุกวิถีทางอะไรที่ทำให้สามีรักเรา <laughs> แต่ไม่เคย พยายามแต่เขาก็ไม่เห็นรักเรามากขึ้นเลยนะคะ <laughs> เหมือนจะดีขึ้น สองสาม วันแล้วก็ก็เหมือนเดิมแต่ว่าพอมีไฟของพระเจ้าตอนนี้คือรู้เลยค่ะว่า สามีมีความรักให้เรามากขึ้นแล้วก็เขาก็ ต้องรับผิดชอบกับ คำสอนที่เขาได้ฟังด้วย <laughs> ค่ะเท่านี้นะคะค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ